รีวิวให้ดูครับ เด็กน้อยเพิ่งรถเขาครับ รถเขา เขาเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย แม่นฝีมือเขาเบิดเหรอครับเนี่ย วางกำแพงเนี่ยเจ้าของมันกลับมาจากโรงเรียนละ ขายก็สิซื้อคันใหญ่ให้เพื่อนครับ ถอยมาลูกถอยมา เนี่ยลายแยกนะครับก็ซื้อหัวแยกมาใส่นะครับนะลายแยก ก็ต่อลายแยกเข้าก็ใช้หัวแยกได้ปกติ เอิบ เอิบ ถอยมา ดูแอร์หน่อยแป๊บหนึ่ง ดูภายในห้องโดยสารอันนี้ยังไม่ทันได้ล้างก็คือนะครับ อย่ายางได้ลูก เปิดแอร์
แอร์มันพัง
เปิดแอร์เช็คแอร์อีกว่าเอาเมื่อนั้นคือติดอยู่แอร์
โอ้ยชี้ไว้แอร์มันเป็นหยัง
บ่แสดงว่าไม่ได้เสียบสายเดี๋ยวเช็คแอร์ให้นะครับ นี่ชั่วโมง นะครับชั่วโมง อันนี้มันก็ติดอยู่นี่พัดลมแต่พัดลมมันบ่ติด เดี๋ยวเช็คไหม โอเค อ่ะลองมึง พวกแอร์พวก แท็กพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะ รถใช้งานได้ปกติ ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยว อามลงเอาลง นี่อันนี้คือลายแยกนะครับอันนี้คือลายแยก ลายแยก มันก็จะมาแยกต้องหาครับมีลายแยกเราก็ใช้แยกได้เลยนะครับปุ่มแยกลายแยกนี่ครับลายแยกลายแยก ใช้งานได้ปกติฮะเอา ปึ๊บ นะครับ เอวแน่นนะครับเอวไม่หลวมเด้อ เอวปกติรถใช้งานปกติครับ ครับ โอเคเยี่ยม ฝั่งนู้นลูก ฝั่งนู้น เดินสองฝั่งครับ ประมาณนี้ครับ 450,000 ครับ 450,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 ครับ ตัวนี้เป็นรถขุดตู้แอร์นะครับคูโบต้า kx 93-1 นะครับรถปี 62 นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถใช้งานอยู่ที่ร้านนะครับ เก็บเลยลูกเก็บเลย